นับจากวินาทีนี้ตั้งแต่ที่คุณเห็นคลิปนี้ มาดูกันว่าอีก 3 ชั่วโมงนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ให้ไพ่นำทางให้ไพ่บอกก่อนดูคลิปนี้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรเทพองค์พลักษ์ประจำตัวคุณขออนุญาตเปิดดวงนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้ก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไป พร้อมหรือยังพร้อมแล้วมาดูกันพี่หมอเปิดให้3ใบนะอีก3ชั่วโมงจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะมาดูกันเลยพลังงานของหูใบแรกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ไหมขอพรเรื่องการเงินขอพรเรื่องโชคลาภขอพรเรื่องหนี้สินขอพรเรื่องความรักหรือขอเรื่องการงานมีใครตรงไหมมีใครขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วผ่านมาเห็นคลิปนี้พอดีบอกเลยว่า ภายใน3ชั่วโมงนี้สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณขอสิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสำฤทธิ์ผลและกำลังจะสำเร็จภายใน3ชั่วโมงนี้ The Fool หมายถึงความอิสระแปลว่าบางคนขอเรื่องปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ขอให้ปลดล็อกบางคนขอเรื่องหนี้สินบางคนขอเรื่องการงานมีปัญหาหรือรองานขอให้ได้งานบางคนขอเรื่องการแก้ไขปัญหาที่หนักอกหนักใจอยู่ตอนนี้ไพ่ The Fool หมายถึงการเดินทางหมายถึงอิสระแต่ไพ่ขึ้นมาแบบนี้พี่หมอคิดว่าขอให้ปลดทุกข์ให้พ้นทุกข์ให้พ้นปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ถ้าใคร เคยขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเรื่องหนี้สินขอเรื่องปัญหาเรื่องการงานขอปัญหาอะไรหลายๆอย่างขอให้ปลดล็อกขอให้ปัญหาตรงนี้ผ่านไปได้สิ่งนั้นกำลังจะสำเร็จภายใน3ชั่วโมงนี้ที่คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้ว้าวหลักๆเป็นเรื่องการเงินนะบางคนขอเรื่องการปลดหนี้บางคนขอเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินบางขอเรื่องรอเงินก้อนใหญ่ก้อนโตบางคนก็ขอเรื่องโชคลาภนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วนี่จะเป็นพลังงานของคุณและเป็นดวงของคุณภายใน3ชั่วโมงนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นรับพลังงานดีๆและความโชคดีนี้ไปและขอให้คุณสำเร็จและโชคดีพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้